สวัสดีครับ กบยางตาโขนนะครับ หมายมหาชนมากครับหมายนี้นะครับมันก็ ใกล้ที่สุดนะครับ รถก็เยอะนะครับ เป็นหมายข้างทางนะครับ รถเยอะมาก ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เหมือนมีตามนะครับ เหมือนมีตามอุ๊ยกัดแล้ว เหมือนมีตามนะครับ เหมือนมีตามอุ๊ยกัดแล้ว โดนนะครับโดนแล้วโดนแล้วโดดครับโดด กบยางผีตะโขนนะครับโดนแล้วครับช่อนใสสวย โอ้โห ย้ำไปย้ำมาโดนจนได้นะครับ กบยางผีตะโขนนะครับช่อนใสสวยเลยกัดแล้วโดด นี่นะครับ โอ้โหไซสวยนะครับตัวนี้ นึกว่าจะไม่มีปลานึกว่าจะไม่โดนนะครับหมายนี้ กัดแล้วโดดสวยงามนะครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางตาโขนนะครับตัวนี้สีขาว เข้าเต็มๆเลยนะครับ โอ้ยตัวนี้กัดแล้ว ตกใจด้วยครับ กัดแล้ว มุดเลยตกใจก็วัดเลยครับ นี่นะครับ กบยางตาโขนสีขาวนะครับ ฝากกบยางตาโขนสีขาวไว้ด้วยนะครับ ทำสวยๆครับขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับผม